เลขนำโชคประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 กับหมอดีมาแล้วค่ะ ก่อนจะไปฟัง กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้หมอดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันจันทร์คือ 3 6 4 โดยคนวันจันทร์ฝากเพื่อนซื้อลอตเตอรี่ให้จึงดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารคือ 3 4 5 โดยคนวันอังคารเสี่ยงลอตเตอรี่ทางออนไลน์ดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันพุธคือ 4 7 7 โดยคนวันพุธเสี่ยงโชคที่วัดดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของคนที่เกิดวันพฤหัสคือ 0 2 4 โดยคนวันพฤหัสเสี่ยงโชคใกล้บ้านดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันศุกร์คือ 9 2 6 โดยคนที่เกิดวันศุกร์เสี่ยงโชคที่ตลาดใกล้บ้านดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันเสาร์คือ 5 6 1 โดยคนวันเสาร์เสี่ยงโชคทางออนไลน์ดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอาทิตย์คือ 2 8 9 โดยคนวันอาทิตย์เสี่ยงโชคใกล้ร้านสะดวกซื้อดีค่ะ มีโชค ซื้อเลขตัวไหน อย่าลืมเม้นมาอวดหมอดีบ้างนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชคลาภ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีสมปรารถนาทุกท่านค่ะ แล้วมาพบกับหมอดีในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ